ที่ซานดิเอโกนะครับก็มีกิจกรรมตั้งแต่คณะสงฆ์สาธุชนร่วมกันปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิภาวนาเข้าถึงความสุขภายในนะครับก่อนที่จะเข้าสู่พิธีจุดประทีปน้อมบูชาธรรมแด่พระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารและร่วมกันโปรยดอกไม้ถวายการต้อนรับแด่คณะพุทธบุตรธรรมยาตราด้วย จากนั้นนะครับผู้มีบุญทุกท่านได้ร่วมกันนะครับถวายพุ่มดอกไม้น้อมบูชาธรรมแด่คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงผู้ให้กำเนิดวัดพระธรรมกายครับเนื่องในวาระครบรอบ 117 ปีของท่านนั่นเอง หลังจากนั้นนะครับทุกท่านได้ร่วมกันประกอบพิธีถวายกิลานเภสัชครับโดยมีกัลยาณมิตรธวัชโกปอลครับกัลยาณมิตรอานนท์จันทวงศรีเป็นประธานนำกล่าว พิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานนะครับโดยมีกัลยาณมิตรตถธานีหานสนะกัลยาณมิตรปรมาศรีจินดานำกล่าวคำถวายครับ ทางด้านกัลยาณมิตรธวัชโกปอและกัลยาณมิตรอานนท์จันทวงศรีครับได้นำกล่าวคำถวายกองบุญภัตตาหารพระธรรมยาตรา จากนั้นผู้มีบุญได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยเทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ตามด้วยนะครับผู้แทนคณะท่านเจ้าภาพถวายเครื่องเทยธรรมตามลำดับ จากนั้นได้ร่วมกันถวายปัจจัยบูชาธรรมนะครับในกองบุญต่างๆแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลื้มปีติใจครับ หลังจากนั้นสืบสานอริยประเพณีอันงดงามของชาวพุทธด้วยการตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งนะครับ แล้วก็ได้ร่วมกันในการถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ ซึ่งถือได้ว่าเป็นการทำทานที่ถูกทักขิไณยบุคคลนะครับ แล้วก็ได้เป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาร่วมกันนี่คือภาพบรรยากาศของกิจกรรมงานบุญที่วัดภาวนาซานดิเอโกสหรัฐอเมริกาอนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับ